วันนี้ให้แฟนไปซื้ออาหารไทยมาให้นะคะ ผักไทยนึกอยากกิน นึกอยากกินตำถั่วค่ะทุกคน ตำนี้ก็ราวๆสี่ยูโรกว่านะคะ อันนี้ก็ผักบุ้ง แล้วก็สตอ ก็ขาดไม่ได้เลย มาม่า มาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ เราจะตำน้ำพริกกินกัน นี่นะคะทุกคน จะย่างมักกะลา ไปย่างในเตาผิงในบ้านนะคะ เราต้องผ่านี้ก่อน เอาไปย่างได้เลย นี่ ย่างแล้ว เสร็จแล้วนะคะ ไส้กรอก มากินด้วยกันนะคะ